อาทิตย์ไปเจอนู่นก็ได้
อ๋อวัดคันธา
เจอข้างล่างก็ได้ ระวังรถระวังรถ
อ๋อชื่อ วัดคันธาพฤกษาเนาะครับ อ๋อ ห้วยแก้วกิ่งอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ เดินลง ต้อง adventure ลงอีกแล้ว นี่ครับ เป็นทางที่ ผมขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ ก็ยัง สถานที่ก็ยังแบบเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เป็นริมเขา ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ลงไปอีกช่วงนี้ก็จะเป็น ร้านค้า แล้วก็เป็นจุดที่พัก ที่ นักท่องเที่ยวมาก็จะมาเป็นจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ ลงอย่างชันเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นหน้าผาภูเขาเลย โอ้ย อย่างสวยเลยนะครับ โอ้มีจุดตะไลด้วยที่วัดนะครับ นะครับก็จะเริ่มมี นักท่องเที่ยวแล้ว เริ่มเห็น เริ่มมีของขายแล้วนะครับ นี่ก็มีน้อง ขายของ จะมี นักท่องเที่ยวเริ่มเดิน ขึ้นมาเที่ยวไปที่วัดนั่นแหละ ไปส่วนใหญ่ก็จะไปดูโบสถ์ ที่ผมพาไปเมื่อกี้เป็นโบสถ์กลางน้ำอ่ะ ครับ นี่ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ หลบสวนก็แทบไม่ได้นะ สะพานริมธารน้ำไหลเลย โอ้น้ำใสดีเลย เป็นลำธารนะครับ เป็นเหมือนของแม่คำปอง จุดไฮไลท์ เนี่ยครับที่พัก โฮมสเตย์ เป็นเจอแล้วครับ เจอ นี่ครับตรงนี้จะเป็นร้านขายของนะครับ เจอผู้จัดการแล้วครับ ซื้ออะไร
ซื้อข้าวปลุกให้แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวกับแหน้มให้
โอ ได้เลย ตรงนี้ก็ ครับ ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาถึงนะครับตรงนี้ก็เป็น นี่เป็นจุดการขายของใช่ไหม สร้างสีสันนะครับตรงนี้ เย็นๆเรียกลูกค้าไป ก็เรียกร้องลูกค้า เรียกร้อง ก็เป็นจุดขายของทาง ชุมชน ครับ
ฮัลโหลว่าไง อ๋อพ่อเดิน บอกเอาเชือกไปด้วย จะเอาอะไรบ้าง
จะเป็นจุดใหญ่ตรงนั้นนะ ที่เห็นนี่ก็คือ อันนี้จุดที่